มันเกิดขึ้นได้ยังไงศักย์ไฟฟ้าที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็น action potential ตะกี้ ให้เราดูที่ค่า resting membrane potential ตรงนี้ลบ70เนาะปกติในขณะพักนะครับเนาะตอนที่ resting membrane potential เนี่ยเรามีโปรตีน channel 2 ตัว leak potassium กับ leak sodium channel อันนั้นจะไม่เกี่ยวกับ action potential นะ ทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าการเกิด action potential จะอาศัยโปรตีน channel 2 อัน โพแทสเซียมกับโซเดียม channel เหมือนกัน แต่ว่า channel ตัวนี้จะแตกต่างจาก channel ที่ทำให้เกิด resting membrane potential มันจะมีประตูอยู่ด้วยเนาะเนี่ยมันจะมีประตูเปิดปิด อันตะกี้อันตอน resting membrane potential เนี่ยมันไม่มีประตูเปิดปิด เขาก็เลยเรียกว่า leak channel นะมันจะเป็นรูรั่วทำให้โซเดียมโพแทสเซียมเนี่ยเข้าออกตลอดเวลาได้โอเคเนาะแต่ในขณะเดียวกันที่เยื่อหุ้มเซลล์มันก็จะมี gated channel gate แปลว่าประตูนะครับ ประตูอยู่ตรงนี้ของโซเดียมกับของโพแทสเซียมเนาะซึ่งในขณะพักนะครับ ในขณะพักทั้งโซเดียมกับโพแทสเซียมเนี่ยมันจะปิดโอเคเนาะมันจะปิดประตูตรงกลางเนี่ยจะปิดนะครับ ซึ่งตัวโซเดียม channel จะมีประตู 2 ตัวโอเคเนาะ activation gate ปิด แล้วก็ประตูที่ห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น inactivation gate จะเปิด ในขณะที่โพแทสเซียมจะมีประตูเดียวปิดอยู่ อันนี้ขณะพักที่ค่า resting membrane potential นะครับ พอมีการกระตุ้นเกิดขึ้นเนาะพอค่อยๆกระตุ้นเกิด depolarization ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าความแรงมันมากพอจนถึงค่า threshold ที่เป็นเส้นสีเขียวๆอันนี้นะครับ พอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะไปกระตุ้นศักย์ไฟฟ้าที่ threshold นี่จะไปกระตุ้นให้ประตู activation gate ของโซเดียม channel เปิดออกโอเคนะครับฉะนั้นพอศักย์ไฟฟ้าที่ลบ50นะครับ ซึ่งเป็นค่า threshold เนี่ยจะไปกระตุ้นให้ประตูของโซเดียมเปิดออกนะพอประตูของโซเดียมเปิดออกปุ๊บโซเดียมที่อยู่ข้างนอกเซลล์มันเยอะอ่ะมันก็จะพุ่งเข้ามาในเซลล์จำนวนมากนะครับ โซเดียมมีประจุบวก พอโซเดียมเยอะๆเข้ามาในเซลล์นะครับ ในเซลล์ก็จะเป็นบวกมากขึ้นนะครับเนาะก็จะค่อยๆบวกมากขึ้น ช่วงนี้ก็คือช่วงที่โซเดียมเข้ามาในเซลล์นะพอเข้ามาจนถึงลบ30แล้วค่าศักย์ไฟฟ้าเป็นลบ30นะครับ ประตู inactivation ก็จะปิดนะโซเดียมก็จะเข้ามาไม่ได้แล้ว หยุดอยู่แค่นี้ นะครับ ถ้าเราสังเกตดูตะกี้ ประตูมันจะเปิดหรือปิดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับศักย์ไฟฟ้าใช่ไหม เขาก็เลยเรียก channel protein นี้ว่า voltage gate channel คำว่า voltage gate channel ก็คือประตูมันจะเปิดหรือปิดก็ต่อเมื่อ มีค่าศักย์ไฟฟ้าถึงค่าที่มันกำหนดไว้นะครับ เช่นถ้าเกิดเป็น activation gate channel มันจะเปิดก็ต่อเมื่อมีค่าศักย์ไฟฟ้าลบ50 inactivate gate channel มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีค่าศักย์ไฟฟ้าที่บวก 30โอเคเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ depolarization นะครับ โอเคเนาะ พอถึงบวก 30ตะกี้ที่บอกก็คือประตู inactivate ปิดโซเดียมเข้ามาไม่ได้แหละ เนาะแต่ในขณะเดียวกันที่บวก 30 เนี่ย จะไปกระตุ้นให้โพแทสเซียม เปิด เนาะ พอโพแทสเซียมเปิดโพแทสเซียมในเซลล์มากกว่าข้างนอกเซลล์ โพแทสเซียมมันก็จะไหลออกนะครับโพแทสเซียมก็จะไหลออกไปข้างนอกเซลล์ โอเคเนาะ พอโพแทสเซียมไหลออกนะครับ บวก ออกไปนะครับในเซลล์ก็จะเป็นบวกน้อยลงนะครับ ฉะนั้นมันก็จะค่าก็จะเริ่มลดลงลดลง จนถึงช่วงนี้ เนาะจนถึงช่วงนี้ นะครับ ก็จะเป็น repolarization เพราะว่ามันเป็นบวกน้อยลง แล้วก็กลับมาสู่ค่า resting membrane potential โอเคนะครับ กลับมาที่ค่าลบ70 เหมือนเดิม พอกลับมาที่ค่าลบ70 เหมือนเดิม เนาะประตูโซเดียม ที่เป็น activate ก็จะปิด ไอ inactivate ก็จะเปิดออกกลับสู่สภาพเดิม โอเคเนาะแต่ว่า โพแทสเซียมนะครับมันปิดช้า เนาะมันเปิดแล้วก็ปิดช้ากว่าเพื่อนเนี่ยพอปิดช้าช่วงนี้ โพแทสเซียมเนี่ยมันก็จะไหลออกไป ข้างนอกนะครับ มากกว่าปกติก็เลยทำให้ ค่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมันลดต่ำลงจากค่า resting membrane potential เป็น hyperpolarization นะครับ โอเคเนาะ แล้วช่วงนี้เนาะมันก็จะไปกระตุ้นให้โซเดียมโพแทสเซียม ATPase ทำงานนะครับมันก็จะเอาโซเดียมออกโพแทสเซียมเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ค่าที่ resting membrane potential ตามเดิม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลไกการเกิด action potential ซึ่งอาศัยโซเดียมโพแทสเซียม voltage gate channel โอเคนะ การเปิดปิดของ 2 ตัวนี้ทำให้เกิด action potential นะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ความแรงของการกระตุ้นต้องถึงค่า threshold เท่านั้น ถ้าไม่ถึงก็จะไม่เกิด action potential โอเคนะ ก็จะกลายเป็น graded potential แทน โอเคเห็นไหมอันนี้เนาะสมมติอันนี้คือความแรงในการกระตุ้นนะครับ สีชมพู อันนี้คือ resting membrane potential -70 ถ้าความแรงในการกระตุ้นกระจึงหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดเป็น depolarization นิดนึงนะครับ แล้วก็หายไป อันนี้ก็เหมือนกัน กระตุ้นปุ๊บความแรงมันมากกว่านี้ แต่ว่ามันยังไม่ถึงค่า threshold นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มความแรงของการกระตุ้นนะครับ ขึ้นมาหน่อย ปรากฏว่าเกิด depolarization จนถึงค่า threshold มันก็จะไปกระตุ้น voltage gate sodium channel ใช่ไหม เกิด depolarization แล้วก็กระตุ้น voltage gate potassium เกิด repolarization กลับมาจนถึงค่าปกติ ทีนี้ ถ้าเราใช้ความแรงตัวกระตุ้นมากกว่าเดิมนะครับ ไอ้เจ้า depolarization ที่เกิดขึ้นมันก็จะเท่าเดิมนะครับ มันก็จะไม่มากกว่านี้ไปแล้ว เพราะว่าโพแทสเซียมไอโซเดียม channel มันเปิดหมดแล้ว มันไม่มีแล้ว ฉะนั้น action potential เนี่ยเนาะ amplitude มันจะเท่าเดิม ต่อให้เราเพิ่มความแรงของการกระตุ้นมากกว่าเดิม โอเคนะครับ เราจะเรียกตัวกระตุ้นเนาะที่ถึงค่า threshold นี้ว่า threshold stimulus ส่วนความแรงของตัวกระตุ้นที่น้อยกว่า stimulus threshold นี้เรียกว่า sub threshold stimulus ความแรงของการกระตุ้นที่มากกว่าค่า threshold ก็จะเรียกว่า supra threshold stimulus โอเคนะครับ ซึ่งจาก action potential ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พอเรากระตุ้นให้เกิด action potential มันก็จะเกิด action potential ตลอดเวลา เกิดขึ้นตลอดไปนะครับ แต่ถ้ามันไม่เกิดมันก็จะไม่เกิดเลย เรามีตัวกระตุ้นมันกระตุ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เกิด action potential ตรงนี้เนาะ แล้วก็ถึงค่า threshold สมมติเรากระตุ้นแล้วเกิด depolarization มาถึงค่า threshold นะครับ action potential ที่เกิดขึ้นมันก็ถูกส่งต่อไปยัง axon เนาะ จาก cell body ต่อไปยัง axon นะครับ ซึ่งเนาะ axon ที่เราพูดถึงมันมี 2 แบบใช่ไหม แบบที่เป็น myelinated nerve fiber ก็คือมีเยื่อ myelin sheath หุ้ม กับอีกอันหนึ่งก็คือ unmyelinated nerve fiber ก็คือไม่มีเยื่อ myelin sheath เนี่ยหุ้ม โอเคเนาะ ฉะนั้นการส่ง action potential 2 ไฟเบอร์อันนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้ามี myelin sheath หุ้มเนาะ ตรงบริเวณ myelin sheath เนี่ย myelin sheath จริงๆ มันก็คือเป็น เยื่อหุ้มเซลล์ของ Schwann cell ใช่ไหม Schwann cell เนี่ยมันจะมาเกาะ แอ็กซอนแล้วก็มันจะเอาเยื่อหุ้มเซลล์พัน หลายๆรอบจนเกิดเป็น myelin sheath เนาะซึ่งไอเยื่อหุ้มเซลล์เหล่านี้มันก็มีคุณสมบัติเป็น โปรตีน เอ้ยไม่ใช่โปรตีนเป็นไขมันนะครับพอเป็นไขมันนี่ไฟฟ้ามันผ่านชั้นไขมันไม่ได้มันเป็นฉนวนเนาะเพราะฉะนั้น action potential ที่เกิดขึ้นมันก็จะ ไหล ผ่าน myelin sheath ไปยัง ตรงบริเวณที่เป็นปล้องข้อปล้องเป็นช่องว่างตรงนี้เนี่ยที่ไม่มี myelin sheath หุ้ม เรียกว่า node of Ranvier ใช่ไหม ฉะนั้น action potential มันเหมือนกับกระโดด จากตรงนี้กระโดดมาตรง node of Ranvier อันนี้กระโดดกระโดดนะครับฉะนั้นการขนส่ง action potential แบบนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการกระโดดไป เรียกว่า saltatory conduction เนาะ nerve conduction ก็คือ การที่ action potential เนี่ยมัน ส่งกระแสประสาทไปตาม axon นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มี myelin sheath หุ้มมันก็จะ ค่อยๆ action potential ก็จะค่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ จาก cell body ก็ค่อยๆ ไหลส่งไปจนถึงปลาย axon โอเคเนาะ ฉะนั้นแบบแรกที่มี myelin sheath หุ้มก็จะเร็วกว่า ไวกว่า แบบที่ 2 ก็จะช้ากว่า อันนี้เป็นภาพรวมนะครับตะกี้ อันนี้ presynaptic neuron เนาะ มันได้รับการกระตุ้น ที่ cell body นะครับ resting membrane potential ก็จะเปลี่ยนกลายเป็น graded potential นะครับ เกิด ปุ๊บ graded potential ถ้ากระตุ้นแรงก็จะเพิ่มขึ้น graded potential เพิ่มขึ้น แล้วพอถ้าเกิดความแรงของการกระตุ้นเนี่ยมันถึงค่า threshold นะครับ ไอ้ graded potential เนี่ยมันก็จะเกิดเป็น action potential ไปตาม axon นะครับตะกี้ผมบอกแล้ว ตำแหน่งแรกที่จะเกิด action potential ก็คือตรงนี้ ตรงตำแหน่งที่เรียกว่า initial segment บริเวณ axon hillock นะครับ ได้พูดถึงตอนต้นคาบแล้ว พอเกิด action potential เนี่ย มันก็จะไม่หายไปแล้ว มันก็จะเกิดขึ้น ตลอดไปตาม axon จนมาถึงปลาย axon เนาะ ก็จะเกิดเป็น synaptic potential ครับ แล้วก็ส่งต่อไปยังเซลล์ประสาทที่เป็น post synaptic neuron ต่อไป อันนี้ก็คือ presynaptic neuron เนาะ เกิด action potential แล้ว มันจะทำยังไงให้ postsynaptic neuron เนี่ยเกิด action potential เหมือนมันโอเคเนาะมันก็ต้องผ่าน synapse นะครับ ตรง synapse ช่องว่างระหว่างตรงบริเวณ synapse เนี่ยเราเรียกว่า synaptic cleft เซลล์ที่ส่งกระแสประสาทก็จะเป็น presynaptic อันนี้ก็ postsynaptic นะครับ กระบวนการ synapse ก็คืออ่ะพอ action potential เนี่ยมันเดินทางนะจาก axon เดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงปลายประสาทนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ action potential มันจะไปกระตุ้นแคลเซียมนะครับ voltage gate calcium channel เห็นนะ ชื่อมันบอกแล้ว calcium channel แสดงว่า channel นี้มันต้องให้แคลเซียมผ่านนะครับ เป็น gated อยู่ข้างหน้า แสดงว่ามันต้องมีประตูเปิดปิดนะ และประตูนี้จะเปิดปิดก็ต่อเมื่อมีศักย์ไฟฟ้ามากระตุ้น ก็เลยมี voltage gate calcium channel เห็นเนาะฉะนั้น action potential กระตุ้นให้ voltage gate calcium channel เปิด แคลเซียมอยู่ข้างนอกเซลล์เยอะก็จะไหลเข้ามาข้างในตรงปลายประสาทตรงนี้ ไอ้เจ้าแคลเซียมก็จะไปกระตุ้นให้ถุง vesicle นะครับ synaptic vesicle ซึ่งข้างในมีสารสื่อประสาทอยู่เนี่ยเคลื่อนที่มาจับกับโปรตีนที่อยู่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ บริเวณปลาย synapse นะครับ แล้วเกิดกระบวนการ exocytosis เนาะไอเยื่อหุ้มเซลล์ของ vesicle มันก็จะเชื่อมรวมกับเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็ปล่อยเอาสารสื่อประสาท หรือว่า neurotransmitter ที่อยู่ในถุงนี้ออกมาโอเคเนาะพอออกมาเสร็จปุ๊บ ก็จะไปจับกับ receptor ที่อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ของ postsynaptic neuron โอเคนะครับ แล้วก็เกิด action potential เกิดขึ้น การที่ neurotransmitter เนี่ยมันไปจับกับ receptor ตัวนี้เนี่ย ผลที่เกิดขึ้นมันจะมี 2 แบบ ถ้าเกิดว่ามันไปจับกับ สมมุติว่ามันไปจับกับ receptor แล้วทำให้ประจุบวกที่อยู่ข้างนอกเข้ามาในเซลล์ postsynaptic neuron นะ ก็จะเกิด depolarization แต่ถ้าเกิดว่ามันไปจับกับ receptor ตัวนี้ receptor ตัวนี้เนี่ยมันไปทำให้ประจุลบเข้ามาในเซลล์เนาะอันนี้ประจุ หรือไม่ก็ทำให้ประจุบวกนี่ออกจากที่อยู่ข้างในเซลล์นี่ออกมาข้างนอกเซลล์เนาะก็จะเกิด hyperpolarization แทนเนาะอันนี้มันเหมือนกับไปกระตุ้น postsynaptic neuron อันนี้ไปยับยั้ง postsynaptic neuron เราจะเรียก synapse แบบนี้ว่า excitatory synapse ถ้ากระตุ้นแล้วเกิด depolarization เรียกว่า excitatory synapse แต่ถ้ากระตุ้นแล้วเกิด hyperpolarization เรียกว่า inhibitory synapse excitatory แปลว่ากระตุ้น inhibit แปลว่ายับยั้งโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นสารสื่อประสาทมี 2 แบบ แบบกระตุ้นกับแบบยับยั้งโอเคนะครับ แบบกระตุ้นอ่ะเอาง่ายๆก็คือ เวลากินแบบอะไรดี กาแฟอย่างเงี้ย กระตุ้นใช่ไหมรู้สึกกระตุ้นแสดงว่ามันต้องเป็น neurotransmitter ไปกระตุ้นสารสื่อประสาทที่ทำให้เซลล์ประสาทกระตุ้นการทำงาน แต่เรากินพวกยานอนหลับ แสดงว่ามันมีแนวโน้มจะไปกระตุ้นสารสื่อประสาทที่ทำให้เกิด inhibitory synapse ใช่ไหม